มีโอกาสได้พูดคุยกับพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์นะครับที่เจ้าตัวเนี่ยเพิ่งปิดบัญชีการร่วมทำบุญกับแฟนคลับไปนะครับเพื่อรับบริจาคเงินซื้อเครื่องมือแพทย์ครับ ให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนในต่างจังหวัดนะครับแล้วก็มอบเงินให้กับผู้ป่วยยากไร้นะครับซึ่งโป๊ปบอกว่าปีนี้เนี่ยมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคมากกว่าทุกปีมีมียอดบริจาคสูงถึง แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับซึ่งตอนนี้ปิดรับบริจาคไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็รู้สึกตื้นตันใจมากๆนะครับเพราะว่ามีคนมาร่วมทำบุญแล้วก็ทำความดีกันเยอะเลยซึ่งโป๊ปบอกว่าการทำบุญครั้งนี้ก็น้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
ตอนแรกที่คิดทำเนี่ยก็ก็คิดจะทำความดีปกติ แต่พอพอท่านสวรรคตแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเราเราเราก็เลยร่วมกันทำบุญถวายไปด้วยเลยดีกว่าเป็นพระราชกุศลให้ ให้ให้ท่านได้ ได้บุญนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับเวลาที่ผมได้ทำบุญแล้วมีคนมาร่วมเยอะเนี่ยผมรู้สึกว่า ผมมันตื้นตันใจคือถ้าทุกคนได้ลองทำแบบนี้จะรู้สึกว่า มันมันยิ่งกว่าเงินทองความสุขตรงนี้มันมันมากมันมากจริงๆด้วยด้วยความรู้สึกทางใจนะครับรู้สึกว่าเออโหทุกคนร่วมร่วมทำบุญอยากทำความดีอยากเสียสละเงินทองที่หามาได้ด้วยความสุจริตเนี่ยแบ่งปันให้กับสังคมให้กับคนอื่นอะไรเงี้ยมันมันก็เหมือนเป็นธรรมะอย่างหนึ่งในในในหัวใจนะครับการสละออกนี่มันยากแต่คุณได้ทำแล้ว มันจะติดตัวคุณไปในทุกภพทุกชาติอะไรเงี้ยก็ ตอนนี้ซื้อเครื่องมือการแพทย์เกือบครบแล้วครับก็รอสั่งของแล้วก็โอนเงินมาให้ทางเขาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมขนย้ายไปที่ที่จังหวัด ที่ต่างจังหวัดครับเพื่อเพื่อเอาไปมอบแล้วก็ เงินที่เหลือที่บริจาคมามากเกินเงี้ยผมก็จะบริจาคให้โรงพยาบาลทั้งหมด ก็เดี๋ยวจะ ลงใน ไอ จี ผมนะครับเมื่อมอบเสร็จแล้วครับทุกบาททุกสตางค์ถึงถึงผู้ป่วยถึงโรงพยาบาลแน่นอนครับ
ครับผมหนุ่มโป๊ปก็บอกว่าจะนำเงินนะครับไปมอบให้กับโรงพยาบาลทางภาคเหนือภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะครับ
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มักจะเป็นสะพานบุญให้กับแฟนๆได้ร่วมทำบุญกันนะคะ